สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน เด็กหญิงนิชาภา ศิลวรรณ
ดิฉันเด็กหญิงนเรนทรพิมสา
และดิฉันเด็กหญิงทิพย์โสภาพลโต
พวกเรามาจากโรงเรียนวังพงพิทยาคม จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการเรื่อง
สมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ขนาดที่ดินกับต้นทุนในการก่อสร้างอย่างมีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการกับ
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
โคกหนองนาโมเดลค่ะ
ที่มาและความสำคัญค่ะ ชาวบ้านในหมู่บ้านวังพงส่วนใหญ่มีที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะ เพื่อการนำมาใช้ประโยชน์โดยใช้โคกหนองนาโมเดล แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนตามอัตราส่วน สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สามสิบ ต่อ สิบ ค่ะ ซึ่งหมายถึงทำโคก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำหนอง ทำหนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำนาเพื่อปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นที่อยู่อาศัย ให้สามารถใช้ที่ดินได้ประโยชน์หลากหลาย และแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ค่ะ เนื่องจากการแบ่งที่ดินและก่อสร้าง เปรียบเสมือนปริศนาที่เต็มไปด้วยโจทย์ท้าทาย เต็มไปด้วยต้นทุนที่ต้องจ่าย วัสดุที่ได้มาอาจเกินความจำเป็น ทำให้เสียเวลาและเงินค่ะ คณะผู้จัดทำจึงแก้ไข สำรวจวิเคราะห์ต้นทุนอย่างละเอียด เป้าหมายคือการสร้างสมการคำนวณต้นทุนที่คุ้มค่าที่สุด นำไปสู่การใช้พื้นที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือกุญแจสู่การก่อสร้างที่ชาญฉลาด คุ้มค่า และยั่งยืนค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ คือ หนึ่ง สามารถสร้างสมการในการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างต้นทุนและที่ดินในการก่อสร้าง โดยในที่นี้เราได้บูรณาการกับโคกหนองนาโมเดลค่ะ สอง สามารถทราบต้นทุนในการก่อสร้างครั้งนี้ค่ะ
ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือ ขนาดที่ดินทั้งหมดและขนาดปากสระกักเก็บน้ำ ตัวแปรตามคือ ต้นทุนในการก่อสร้างทั้งหมดและขนาดก้นสระกักเก็บน้ำค่ะ ตัวแปรควบคุมคือ ราคาเครื่องสูบน้ำ ท่อสูบน้ำ ปลานิล เมล็ดพันธุ์ข้าวกขเก้าห้า มะม่วง มะปราง ผักชี อัตราค่าขุดสระน้ำ อัตราค่าไถกลบ และงบประมาณในการสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ
สมมติฐานของโครงงานนี้นะคะ เราจะสามารถทราบต้นทุนในการก่อสร้างค่ะ
วิธีการดำเนินการนะคะ วิธีการดำเนินงานมี สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง แผนการวางแผน พวกเราจะปรึกษาในเรื่องต้นทุนในการก่อสร้างที่ใช้บนที่ดินที่ใช้โคกหนองนาโมเดลค่ะ สอง ดู พวกเราจะศึกษาในเรื่องโคกหนองนาโมเดล และการสร้างสมการขึ้นมาค่ะ วิธีการสร้างสมการมีการสร้างขึ้นดังนี้ค่ะ
ต้นทุนเกิดจาก
โคก หนอง
นา ที่อยู่อาศัยค่ะ
ต้นทุนมีสมการดังนี้ค่ะ
โคก ได้แก่ อัตราค่าไถกลบ มะม่วง มะปราง และผักชีค่ะ หนอง ได้แก่ อัตราค่าขุดสระน้ำ ราคาเครื่องสูบน้ำ ท่อสูบน้ำ และปลานิลค่ะ
นา ได้แก่ อัตราค่าไถกลบ และค่าข้าว กข เก้าห้า ค่ะ ที่อยู่อาศัย ได้แก่ งบประมาณในการสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ
และขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สาม เช็ค การนำสมการที่ได้ไปใช้ในแอปพลิเคชัน การนำสมการที่ได้ไปใช้ใน Google Sheet และต่อยอดเป็นแอปพลิเคชัน โดยสร้างจาก Glide App ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ Action การจัดทำรูปเล่มค่ะ
อืม
และนี่นะคะคือโปรแกรมคำนวณต้นทุนในการก่อสร้าง โดยบูรณาการกับโคกหนองนาโมเดลผ่าน Glide App ค่ะ
ท่านคณะกรรมการที่สนใจสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อทดลองใช้ ไลน์แอปของเราได้นะคะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ นี่คือหน้าตาของ ไลน์แอปนะคะ โดยแรกเริ่มเราจะต้องกดไปที่ปุ่มกรอกข้อมูลค่ะ เพื่อใส่ข้อมูลของที่ดินของเรา สมมุติว่าที่ดินของเรามี สามสิบ ไร่นะคะ ขนาดปากหนองน้ำ สาม ค่ะ ความลึกของหนองน้ำ สี่ จำนวนปลานิล หกสิบ ตัว จำนวนพันธุ์ข้าวกขเก้าห้า สี่กระสอบ จำนวนมะม่วง หนึ่งร้อยสิบห้า ต้น จำนวนมะปราง สิบหก ต้น จำนวนผักชี สิบ ซอง งบสร้างที่อยู่อาศัย สองแสน บาทค่ะ กดตกลงไปเลยนะคะ และทีนี้แสดงผลการทำคำนวณค่ะ จะได้เป็นต้นทุนทั้งหมด สามแสนเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
ผลการดำเนินการค่ะ จะได้สมการแสดง จะได้สมการแสดงระหว่างขนาดที่ดินกับต้นทุนที่ใช้ในการก่อสร้าง โดยบูรณาการกับโคกหนองนาโมเดล โดยที่มีอสมการและสมการเงื่อนไขดังนี้ค่ะ
และจะนำมาหาค่า x และ y นะคะ โดยใช้กำหนดการเชิงเส้นค่ะ นี่คือแบบจำลองหนองน้ำ โดยเป็นรูปพีระมิดยอดตัดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ด้าน x คือขนาดปากสระกักเก็บน้ำ ด้าน y คือก้นสระกักเก็บน้ำ และ h คือความลึกของสระกักเก็บน้ำค่ะ สรุปผลนะคะ สมการแสดงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดที่ดินกับต้นทุนที่ใช้ในการก่อสร้างอย่างมีประสิทธิภาพ โดยบูรณาการกับโคกหนองนาโมเดล มีสมการและอสมการเงื่อนไขที่ใช้ในที่ใช้เป็น Google Sheet และนำมาต่อยอดเป็นแอปพลิเคชัน เพื่อที่จะได้สะดวกในการใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ท่านคณะกรรมการมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะไหมคะ
วันนี้ยัง พรุ่งนี้ละกัน
หากไม่มีพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวตบมือ